สวัสดีครับ ผมแอดมินจากช่องหวยชุดลุ้นโชค คลิปใน อี พี นี้ผมจะมาแบ่งปันแนวทางหวยเลขเด่นกินเต็ม ให้สองตัวต้องมาหนึ่งตัวเน้นๆ และก่อนจะเริ่มเนื้อหาใน อี พี ผมขอประชาสัมพันธ์ว่าทางช่องมีเจตนารมณ์อันดีที่ขอเชิญชวนให้ผู้ชมทุกท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจะถือเป็นการช่วยนำรายได้กลับคืนสู่รัฐทางหนึ่งนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าหวยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา ผมโชคดีมากๆ วิ่งเลขสองกับเลขแปดเข้าเต็มๆทั้งข้างบนข้างล่าง ส่วนเลขชุดที่ให้แนวทางไปก็ใกล้เคียง ให้เลขแปดหนึ่งดันออกแปดสองซะงั้น นอกจากถูกเลขวิ่งแล้ว ผมยังถูกเลขรางวัลเลขท้ายสามตัวคือเลขสี่ศูนย์หนึ่งอีกสามใบ ถูกหวยงวดนี้คืนทุนเลยนะครับ และสำหรับเลขเด่นจากสูตรหวยเลขหกแถวของทางช่องในงวดนี้ ต้องจัดเลขสามหรือไม่ก็เลขเก้า โดยผมให้เน้นวิ่งเลขสามบนและวิ่งเลขเก้าล่าง ถ้าให้สวยๆก็วิ่งเลขสองตัวนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างเผื่อกินเต็ม ในส่วนการหาตัวเลขมาประกบชุดกับเลขเด่น ผมใช้วิธีการหาแนวทางแบบการออกงวดเว้นงวด และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ผมจึงแถบสีชมพูทับไว้ระหว่างตัวเลข เก้าศูนย์ เก้าห้า ในสองตัวล่าง จะออกงวดแล้วเว้นไปสองงวด ค่อยออกใหม่ หรือตัวเลขระหว่าง สามห้า สามเจ็ด ในสองตัวบน ก็ออกในแนวทางคล้ายกันในงวดเดียวกันด้วย และที่สำคัญมีการเดินแต้มเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ ตัวอย่างเช่นในสองตัวล่างออก เก้าศูนย์ แล้วเว้นมาออก เก้าห้า ดังนั้นหวยงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้มีสิทธิ์ออก เก้าเจ็ด หรือไม่ลดแต้มลง เก้าสาม โดยเฉพาะ เก้าเจ็ด อย่างสวยพระรามแปด และอีกเช่นกันในฟากของสองตัวบนเหมือนนัดกันมาออก สามห้า แล้วเว้นมาออก สามเจ็ด แน่นอนว่ามีสิทธิ์ออก สามเก้า แสดงว่าหวยงวดนี้ต้องมี สาม หรือ เก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามคอนเซปต์เลยนะครับ ที่ว่า เลขเด่นกินเต็ม และในอีกแนวทางหนึ่ง คือการออกตัวเลขซ้ำติดต่อกัน ตามผมมาครับ ยิ่งใกล้ยิ่งดีจะได้เฮงๆไปด้วยกัน ตัวอย่างเช่น เลขสามในวงกลมสีชมพู และเลขเจ็ดในวงกลมสีแดง ต่างออกตัวเลขซ้ำติดต่อกันถึงสี่งวดแล้ว และนั่นอาจมีความเป็นไปได้ว่า เลขห้าในวงกลมสีน้ำเงินที่ออกมาแล้วสามงวด มีสิทธิ์ออกแซงแรงทางโค้งเข้าเส้นชัยนะครับ ในสองตัวบน ผมจึงนำมาประกบชุดกับเลขเด่นแล้วก็จะได้เลข ห้าสามห้าศูนย์ นะครับ และก่อนจะจบคลิปใน อี พี นี้ ถ้าใครชอบเลขสามจัดชุด สามเก้า สามสี่ ชอบเลขเก้าจัดชุด เก้าเจ็ด เก้าสาม ถ้าชอบเลขห้าให้จัดชุด ห้าสาม ห้าศูนย์ และถ้าใครชอบสไตล์แนวทางการให้หวย ขอให้กดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ